ดิว อริสรายังอดใจไม่ไหวโพสต์ฟาดเจ็บหลังเห็นข่าวน้องมินจู อดใจไม่ไหวฟาดทอมใจเหี้ยม เป็นประเด็นที่โลกออนไลน์ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากกับเรื่องราวสุดสะเทือนใจคู่รักหญิงทะเลาะกันจนอีกฝ่ายหนึ่งโยนแมวลงมาจากคอนโดชั้นที่ 21 อย่างน่าเวทนาโลกออนไลน์ต่างอาลัยมินจูแมวน้อย เรื่องราวนี้ทำให้สังคมต่างพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของสาวทอมรายนี้อย่างมากจนกระทั่งสาวทอมออกมาชี้แจงอีกมุมหนึ่งเผย นาทีเกิดเหตุแมวตกใจกระโดดออกจากมือพร้อมบอกว่าตนเป็นคนรักสัตว์ไม่มีเจตนาแต่อย่างใด แต่ถึงอย่างไรก็ตามสังคมทัวร์ยังลงกระหน่ำเหมือนเดิม ล่าสุดพบว่าซุปตาสาวชื่อดังอย่างดิวอริสราก็ยังอดใจไม่ไหวเมื่อเห็นภาพข่าวข้างต้นแชร์ลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความบอกว่าโดดเองเลยจ้าถ้าจะโยนเก่งแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมคะจากในภาพที่เราเห็นก็จะเห็นว่าสาวอีกฝ่ายนั้นได้เขียนข้อความเอาไว้ว่าทำร้ายฉันปางตายมากก็พอแล้วแต่นี่มาโยนแมวลงจากชั้น 21 จิตใจยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า แมวมันผิดอะไรถึงได้ทำแบบนี้ขาดสติแค่ไหนมันควรไหมคิดอะไรอยู่ถึงได้ทำได้ขนาดนี้ค่ะก็เป็นข่าวที่น่าสะเทือนใจที่สุดสำหรับคนที่รักสัตว์ค่ะไม่ว่าจะมีเรื่องร้ายแรงขนาดไหนแต่เราไม่ควรไปลงที่สัตว์นะคะท่านผู้ชมเชื่อไหมคะสัตว์เลี้ยงนั้นผู้เลี้ยงคือทุกสิ่งของเขาสำหรับเราเราสามารถที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหลายตัวก็ได้หรือหลายประเภทก็ได้แต่สำหรับสัตว์เลี้ยงนั้นเราคือทุกสิ่งในชีวิตของเขาและเขาก็ซื่อสัตย์และรักเราและรู้จักเราเพียงผู้เดียวสำหรับส่วนตัวแล้วความรักของสัตว์เลี้ยงที่มีต่อเรานั้นรู้สึกว่ามากมายมากกว่าคนบางคนค่ะขอใช้คำว่าบางคนค่ะ